ในช่วงนี้ที่เทคโนโลยี AI กำลังเติบโตเร็วๆ และมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมและอาชีพต่างๆ หลายๆ คนอาจจะกลัวว่าอาชีพของตัวเองจะถูกเทคโนโลยีแทนที่แต่ก็มีอาชีพที่ยังคงมีความสำคัญและต้องการแรงงานจริงๆ อยู่เสมอในวันนี้เราจะพูดถึง 12 อาชีพระดับเริ่มต้นที่ยังคงมีความสำคัญและเติบโตเร็วในอีก 10 ปีข้างหน้าและไม่เสี่ยง ถูก AI แทนที่ รายงานจาก Resume Now กล่าวว่ามีอาชีพต่างๆ ที่ต้องการความเข้าใจมนุษย์ และการตัดสินใจในสถานการณ์เฉพาะหน้า และการลงมือปฏิบัติงานจริงในสายงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพพลังงานสะอาด และช่างเทคนิคเฉพาะทาง ซึ่งยังคงต้องการแรงงานคนอย่างมาก เมื่อองค์กรใหญ่ๆ ปลดคนออกจากระบบการจ้างงาน เพราะนำ AI มาใช้แทน แต่ยังมีอาชีพที่ยังคงต้องการแรงงานคนอย่างสำคัญ และมีแนวโน้มเติบโตอย่างรวดเร็วในอีก 10 ปีข้างหน้า จึงเป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาด 12 อาชีพที่ยังคงมีความสำคัญและเติบโตเร็วในอีก 10 ปีข้างหน้า ผู้ช่วยทันตแพทย์ Dental Hygienist อาชีพนี้ต้องมีความละเอียดและทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์สูงผู้ช่วยทันตแพทย์ต้องดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยโดยตรงซึ่งหุ่นยนต์ไม่สามารถแทนที่ได้มีรายได้เฉลี่ยปีละ 94,260 ดอลลาร์ และมีแนวโน้มเติบโตถึง 7%ภายในปี 2034 2.